เมื่อเราเปิดโปรแกรม Max 2016 ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นเทมเพลตใหม่ๆที่เพิ่มมาจากเวอร์ชันก่อนๆนะฮะ เราสามารถเลือกเทมเพลตที่เราต้องการได้จากที่นี่นะครับ ถ้าเราไม่อยากเห็นหน้าต่างนี้ในคราวหน้าที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา ให้เราคลิกที่ Show the Welcome Screen at Startup นะครับ แล้วตอนนี้ให้เราปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไปก่อน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้หน้าต่างนี้กลับขึ้นมาอีก เราไปที่ Help แล้วก็ Welcome Screen นะครับ ต่อไปก็เป็นการตั้งค่าโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งการตั้งค่าโฟลเดอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในโปรแกรม Max เพราะถ้าเราไม่ตั้งค่าตามขั้นตอนที่ถูกต้องแล้ว เราอาจจะทำให้ไฟล์ระบบไฟล์ในงานของเราเสียหายได้ หรือในกรณีที่แย่ที่สุด เราอาจจะเสียงานไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เราไปที่ปุ่ม Project Folder ด้านบนตรงนี้นะฮะ ปุ่ม Project Folder แล้วให้เราคลิกที่ตำแหน่งที่เราต้องการจะสร้างโฟลเดอร์นะครับ ในกรณีนี้ผมต้องการจะสร้างโฟลเดอร์ที่ตำแหน่ง Desktop ผมก็คลิกที่ Desktop แล้วผมก็ make new folder ซึ่งเป็นการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า project example ก็ได้ นะฮะ ทีนี้ ตรงนี้มันจะแปลกๆนิดนึง ให้เรากลับไปคลิกที่ไหนก็ได้ก่อน แล้วกลับมาคลิกที่โปรเจกต์ที่เราต้องการ ก็คือ Project Example ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ แล้วกดโอเคนะฮะ ทีนี้ถ้าผมไปดูที่ โฟลเดอร์ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งอยู่บนเดสก์ท็อปใช่ไหมครับ Project Example ที่นี่ เราจะเห็นได้ว่าโปรแกรม Max เนี่ยสร้างไฟล์และโฟลเดอร์ต่างๆ ขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ต่างๆที่จำเป็นกับการรันโปรแกรม Max นะฮะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่อาจจะดูง่ายกว่านั้นก็คือให้เราไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการจะสร้างเลย เช่นผมไปที่ Desktop นะครับ ไปที่ Desktop แล้วผมสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาจากที่นี่นะฮะ เป็นโปรเจกต์เปล่าๆผมสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาชื่อ โปรเจกต์ Max 2 แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ผมก็กลับไปที่เดิมนะครับในโปรแกรม Max ไปที่ปุ่ม Project Folder ด้านบน แล้วผมก็ชี้ไปยังตำแหน่งที่ผมสร้างไฟล์นั้นขึ้นมาใหม่ สร้างโฟลเดอร์นั้นขึ้นมาใหม่ ในที่นี้คือ Project Max 2 นะครับ ผมกดโอเค ทีนี้ถ้าผมกลับไปที่เดิม ไปที่โฟลเดอร์เดิม ผมก็จะเห็นไฟล์ที่ Max สร้างขึ้นมาให้เรานะครับ นี่นะฮะ ทีนี้กรณีต่อไปเนี่ยผมจะเปิดโปรเจกต์ที่ผมมีอยู่แล้วขึ้นมาเนี่ย จริงๆ แล้วผมไม่ควรจะไปที่โปรเจกต์ที่ผมสร้างขึ้นมาใช่ไหมฮะ ผมไม่ควรจะไปที่โปรเจกต์นี้ แล้วก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาเลยนะครับ ผมควรจะกลับไปที่เดิมไปที่ Project Folder แล้วผมไปเปิดที่โฟลเดอร์ที่ผมต้องการ คือโฟลเดอร์นี้นะครับ นี่คือการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาจากโปรเจกต์ที่เราสร้างไว้แล้ว ทำไมเราถึงไม่ไปเปิดจากWindows Explorer ได้เลย ก็เพราะว่า ถ้าเกิดเราไปเปิดไฟล์จากโปรเจกต์เดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย Max ก็จะไปสร้างไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ต่างๆ ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งทำให้มันซ้ำซ้อนกันนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้โปรแกรมเราอาจจะเสียหายได้ในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือไปที่ Project Folder แล้วก็สร้างไฟล์หรือเปิดไฟล์จากตำแหน่งที่เราต้องการจากที่นี่นะครับ เพราะว่าถ้า Max เข้ามาดูแล้วแล้วเห็นว่าโปรเจกต์ที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันมีองค์ประกอบต่างๆ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็จะใช้ไฟล์เดิม โอเคนะครับ